ทุกคนครับ คลิปนี้จะเน้นในการฟาร์มนะครับ เพราะคลิปนี้มันยาวเนาะ ซึ่งการตัดต่อไม่ค่อยมีนะครับ
ยอดมาก
เดี๋ยวผมจะดูตอนที่แบบมันแบบผิดพลาดเนาะทุกคน เดี๋ยวไปดูคลิปของผมได้เลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับกับผมเองนะครับ Diamond Box GG XD วันนี้เราก็จะมาอัดเกมที่ชื่อว่า ไม่ใช่เกมดิ โอ้ผิดเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ Roblox ที่ชื่อว่า Sonic Speed Simulator เตอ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 นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับนะไม่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะ เราลองกดไปที่ Start กันดีกว่าไอ้คือผมเล่นสดๆเลยนะ ไม่มีการแบบเล่นย้อนหลังอะไรอะโรถโทโตมากินเฮลพีชจอยไม่อ๋อแล้วมันต้องทำอะไรต่อทุกคนทำไมมันหน้าค้างอื้ออย่างเงี้ยนะ เฮ้ย อ๋อ โอเควับวับวับโอเคสาเหตุที่ผมมาเล่นแบบนี้ก็คืออ๋อมันแหลกจังเลย มันแหลกจังเลย โอเค ผมเปิดเสียงเกมแค่2ขีดเอง โอเค สาเหตุที่ผมมาเล่นก็คือ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่คือชื่อว่าสกายนะ คือเขาอยากให้ผมเล่นนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวจะเล่นตามเลย โอ้ยนี่มันโซนิกเฮ้ยนี่ซูเปอร์โซนิกโอ้อะไร Robux Robux ผมไม่อยากเอาเลย โอ้เป็นแบบวิ่งแบบการวิ่งนะ มีของฟรีไหมเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมเราต้องไปเก็บพวกเหรียญพวกนี้อะไรนะควายฉุงจิงดูโอ้อันนี้ไม่สำคัญนะโหเขาแปลงร่างเป็นโซนิกได้อะชาร์จมาการเล่น epic shop หน่อยขอดู shop หน่อยเฮ้ยดู skin <laughs> โคตรอ้วนเลย โอ้มันมี skin โซนิกอ่ะ ซึ่งมันได้ยังไงผมไม่รู้โอเคช่างมันก่อนนี่เจอเหรียญทองเหรียญทองเหรียญทองlevel up ละโอเคโคตรชอบอ่ะหรือเก็บเหรียญไปก็แค่มีกล่องให้ redeem เนี่ยได้อะไรได้อะไรไม่จริง XP ดื้อ XP โง่แล้วผมได้ XP ยังไงอ่ะคูณ2 XP เหรอเฮ้ยมี22ไม้ด้วยอ่ะเฮ้ยเกมนี้ดีไปเราวิ่งกัน โอ้ มันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะฮะ ดูดิ สนุกตรงไหนวะ เก็บเงินแบบกระจอกกระจอก เป็น map ที่คล้ายโซนิกมากเลย แต่แค่เป็นแบบชุยดุย เออ เลือก skin ไม่รู้ว่ามันจะรับยังไง มันต้องเข้ากรุ๊ปหรืออะไรผมไม่รู้ ที่รู้ๆสกายเขาให้ผมเล่น เฮ้ย เจอถ้ำว่ะ เจอถ้ำ เจอถ้ำพระบิดาไม่ใช่ ถ้ำอะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นโซนิก เคยแต่เขาดู เอ้ย เคยแต่ดูคนอื่น <laughs> ไม่ อ๋อ เป็นถ้ำอย่างนี้ ไม่รู้เขาทำเหมือนในเกมใน map หรือเปล่า แต่น้ำตกสวยมาก แม่งวิ่งช้าจังเลย ไม่ใช่โซนิกแล้ว ดูดิวิ่งไปแบบไมเคิลแจ็คสันอะ ไมเคิลแจ็คสัน โอ้ มันไม่มีที่ล็อกอะ ถ้ามีที่ล็อก shift lock หรืออะไรอะ วิ่งเป็นไมเคิลแจ็คสันได้เลย โอเค ไอพวกตราเพชรพวกนี้ก็เก็บได้ใช่ไหม อ๋อ มันบวก XP โอเค เก็บไปนะ เฮ้ย โอ้ เก็บต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ผมต้องชาร์จก่อน ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน โอ้ เกมมัน lag อะ โอ้ เก็บไม่ได้ guys เกมสมจริงมาก ลงไปข้างล่างก่อน โอ้โห โอ้โห กลิ้งแบบนี้ดีเลย เก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บตรงนู้นก็ได้ ใช่ไหม เออว่ะ คนฉลาด ไม่ฉลาดหรอก โอ้ มัน lag อะทุกคน มัน lag อะไรอะ มัน lag เพราะ map มันสมจริงเกินไปเลย FPS ผม drop เลย 0.001 FPS ping 100 ล้าน ping เนี่ย โอ้ มัน lag มากเลย ไม่เป็นไร วิ่งไปอย่างเงี้ยทนไหวเหรอ ไม่รู้เกมนี้มันจะมี hack หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่ามีนะเกมแบบเนี้ย เกมดีน่าจะไม่มีใครทำเรื่องสคริปต์ hack นะ โอ้ไม่ โอ้ เป็นการ up level เนาะ อ๋อ เกมนี้ค่อนข้างจะสนุกอยู่ ขอไปฟาร์มแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน หลังจากที่ผมฟาร์มไปฟาร์มมามันก็โอเคนะ แต่แค่เกมมัน lag ไปนะ และอะไรเนี่ย เออ ออกไปก่อน อ๋อทำไมมันชอบปรับเป็นอย่างเงี้ยปรับไปตรงนี้ดิ โอ้โหแล้วปรับเสียงนะโอ้ อย่างจะมีแฮกเกอร์มาปรับเลย นี่โอ้ รหัสผมก็โดนแฮกแต่ดีนะที่กู้ได้มา คือฟาร์มไปสักพักก็โอเคอยู่นะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะไม่ค่อยโอเค คือ skin โซนิกมันได้ไงทุกคน ผมรู้แล้วคือมันต้องกระโดดให้ถึง ซึ่งผมกระโดดเตี้ยมากเลยอ่ะ มันกระโดดถึงได้ยังไงวะ อ่ะ มันกระโดดกันถึงได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะเขากระโดดกันถึงได้ยังไงอ่ะ ผมก็ลองวิ่งไปวิ่งมานะ วิ่งแล้วมันก็ไม่ได้ มา ว้า ดูดิ ผมวิ่งไปไม่ได้อ่ะ วิ่งไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้มีนิจังด้วย ที่ชนะ มา วัตถุ มันวิ่งไม่ได้อะวิ่งไม่ได้ก็อย่าฝืนแต่ผมจะฝืนเพราะผมเป็นโรคฝืน ดูกระโดดดิ กระโดดแบบสปีดหายเลยอ่ะ กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ถึง แมปนี้เกินไปมุ้ย แมปนี้มันเกินไป เกินไปเกินไปแบบเนี้ย ผมวิ่งแบบช้าเหมือนเต่าเลยแต่เกมมันแหลกอ่ะ ดื้อเกมมันแหลกอ่ะ ดูภาพมันก็สวยนะแต่เกมมันแหลก มันแหลกอ่ะ อย่าไปฝืนมันได้เอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ เสียใจเสียใจ ก็เก็บเหรียญไปอย่างเงี้ยแหละทุกคน เก็บไปเก็บไปเฮ้ยทางตรงนี้มี มาฝืนดู ความเร็วระดับอีพิก เทพเจ้าจีจี พูดได้สักคำเลย เอ๊ะเนี่ยมันไม่ถึงอ่ะทุกคนทำไมมันไม่ถึง มันไม่ถึง มันไม่ถึงอ่ะ นี่ไม่ฝืนโอ้มันกระโดดไม่ได้อะ อะไรวะเกมมัน แหลกดอหรือไงเนี่ย อ้า ดืด ไอเกมจุดจุดจุด บัดซบมากเลยผมกระโดด ไอ จุดจุดจุด ผมจะพยายามที่ไม่พูดคำหยาบแล้ว พอพูดไปเดี๋ยวก็โดนด่า ว่าเป็นช่องไม่ดีมีแต่คำหยาบคายโอเคไม่ต้องละ อย่าไปฝืนเลย กระโดดมันเตี้ยมากเลยแบบนี้ มันจะไปขึ้นได้ยังไงวะ มันต้องเวล40เหรอหรือมันต้องเวล100ผมไม่เข้าใจ เฮ้ย เนี่ยมันขึ้นได้ยังไงวะ แม่งขึ้นไม่ได้เลยอะ แล้วใครจะไปกระโดดถึงอะ วงแหวนโง่ๆใครจะไปกระโดดถึง อ๋อ อ๋อให้ชาร์จเหรอ ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ มันหาจังหวะไม่ดี อ้ามันไม่ถึง ผมอยากตายกับเกมนี้มากเลย So sad So sad guys เกมนี้มี rebirth ด้วยโอ้ แค่ไม่อยากเล่นเลย Simulator ที่มี rebirth ก็มีอยู่แล้ว ดูดิแม่งวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว กระโดดสูงเลยวะ ไม่ยอมกระโดดสูงอ่ะทุกคน ทำไมอ่ะ Just green the ice cream เนี่ยมันกระโดดไม่ถึง นี่ผมรู้แล้วแหละ โอ้ยมันกระโดดไม่ถึงเดี๋ยวนะ ลืมเก็บกล่องได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร ดื้อ เอ้ยมันก็ดีอ่ะ500อ่ะมันได้แค่500ไปฟาร์มเงินไหมไม่ดีกว่าไปเปิดตู้200คุ้มกว่า จะไปหาตู้200ก่อน มีตู้200เปล่า ไม่300 300โอเค ซื้อเลยได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร Come on ตัวนี้ดีคิมิโนโตะ เฮ้ย200แล้วอ่ะเงินมันเหลือแค่200ตู้นี้อ่ะ ขอ200ได้ไหม ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว ไม่ใช่ตู้ดิมันไม่ใช่ตู้ 600ตู้นี้600ผมหาตู้ที่มัน200อ่ะมันมีหรือเปล่า ลองหาดูลองหาดู เอ้ยผมเก็บเหรียญแถวๆนี้มันก็ครบแล้วนี่ เออลองเก็บดูลองเก็บดู ของสีทองนี่มันดีจริงๆ เก็บเหรียญดูทุกคน โอ้ยเจอเหรียญแล้วเจอเหรียญเจอเหรียญ มันฝืนอ่ะมันฝืนไม่ได้อ่ะ ไม่ฝืนคือเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ โอ้ยกระโดดไม่ถึง สงสัยน้ำหนักเยอะเกิน เก็บเก็บเก็บเอ้ยมันลำบากว่ะ253แล้วอ่ะมันลำบาก ทุกคน เฮ้ยมันเหรียญทองเลยอะ ตรงนี้ก็เก็บไปแล้ว นี่ไม่ใช่เหรียญทองมันเหรียญใหญ่ เออลืมใส่สัตว์เลี้ยงเลย เดี๋ยวใส่สัตว์เลี้ยงก่อนทุกคน Character เพิ่ม10 XP ไม่ต้องเพิ่มหรอเพิ่มการกระโดดด้วย อย่าเพิ่มแบบนี้ดิ เพิ่มเกินกระโดดด้วยดิ
Đó.
ไปไปไป ชีวิตมันต้องสู้นะทุกคน ใช่ไหม
Có một thế nào à? Hả?
นี่ทางนี้ทางนี้ขึ้น
Thế
ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ย dude ผมจะท้อมากเลยท้อแท้ อะไรอ่ะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ อันนี้ตู้1,000มันหาไม่เจอเออ ดื้ออะไรเต็มหน้าผมเลยอ่ะ
Nó cho thích lên nhỏ kia qua.
โอเค300ละ ไป
Nó mà cật sẽ thuê phải
ไปสุ่มไข่กัน มันจะได้ EGG อะไร EGGX มาสุ่มเลย ได้ได้ได้เลย โอเค ได้สัตว์เลี้ยงก็ยังดี ดีกว่าได้ที่วิ่งที่ติดหลัง เพิ่มเหมือนกันอ่ะ โอเค นะ โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่า มันอัดนานมากแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากกดซับนะครับ โอเค บ๊ายบาย ทุกคน